เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆให้ท่านผู้ชมได้เลือกซื้อกันอีกแล้วนะครับคันนี้ เป็นรถสภาพดีครับรถสวยสำหรับท่านที่มองหารถสภาพดีไปใช้งานครับคันนี้น่าสนใจเลย รถมือเดียวป้ายแดงด้วยนะครับสีสันเดิมๆบางๆคู่มือ Bookservice อยู่ครบ Honda Civic ek ครับปี 97 หรือว่า Civic Tato นั่นเอง เครื่อง Vtec ครับเบรก ABS ดิสเบรกทั้ง 4 ล้อ สวยคุ้มครบครับสภาพเดิมสวย สวยเหมือนใหม่เลยนะครับ เครื่องหัวฉีด Vtec ครับประหยัดน้ำมันสุดๆเลย แรงด้วย เครื่องเดินนิ่ง ไม่สวิง ไม่ควัน แห้งๆ ไม่เยิ้ม เกียร์ออโต้เข้านิ่มเข้าครบปกติครับ ไม่ต้องรอร้อนเข้าครบทุกเกียร์ ใช้น้ำมัน 91 95 E20 ได้ครับ ความร้อนปกติของเหลวเจ้าของก็เปลี่ยนถ่ายให้ใหม่ทั้งระบบ น้ำยาหล่อเย็นก็ใส่ให้ใหม่นะครับ เดินทางไกลกันได้แบบสบายหายห่วงเลย เครื่องเกียร์ดี ช่วงล่างดี ไม่มีดัง ดิสเบรกทั้ง 4 ล้อนะครับ เบรก ABS สวยคุ้มครบครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดถูกใจให้ด้วย มีรถสวยราคาถูกได้เลือกซื้อประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ตัวเลือกใหม่ๆนะครับ ก็ฝากกดถูกใจให้ด้วยครับ นี่ก็รีวิวดูกันเรื่อยๆก่อนนะครับ เรื่อยๆรอบๆ สภาพดีเลยครับ ราคาเปิดมาที่ 69,000 บาทครับ ราคาก็สมเหตุสมผลครับ รถสภาพดีสวยซื้อไปใช้งานกันได้เลยครับ ไม่ต้องทำอะไร กระจกไฟฟ้าขึ้นลงครบทั้ง 4 บาน กระจกมองข้างปรับไฟฟ้า ภายในเบาะหนังดำสวยๆครับ มีเครื่องเล่นเสียงเคนวูดเลยนะครับ แผงประตูสวยงาม ไม่แตกหักไม่ชำรุด ภาษีเต็มครับ ภาษี 67 ใช้ยาวๆยันปีหน้า เล่มเอกสารชุดโอนครบ นะครับ รถถูกต้องตามกฎหมาย 100% นะครับ รับประกันการโอน เจ้าของรับประกันการโอนให้เลยครับ สบายใจหายห่วงได้เลย 69,000 บาท พิกัดดูรถอยู่แถวหนองแขมบางแคนะครับ สนใจก็ไปดูตัวจริงไปทดลองขับประกอบการตัดสินใจกันก่อนครับ เพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง ติดต่อนัดหมายกับเจ้าของได้โดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลย ถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่ลูกศรใต้คลิปก็ได้ ไปดูทดลองขับกันก่อนนะครับ รถสวยๆเดิมๆครับ เหมือนเพิ่งออกมา สภาพยังดีอยู่เลยครับ เอาไปถึงก็ไปใช้งานกันได้เลย สนใจก็สายตรงเข้าไปได้ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ